بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเมตตาและความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ในวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการวันละอายะห์เรายังคงอยู่ในสุเราะห์อัสซัจดะห์นะครับอายะห์ที่ห้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกถึงการบริหารจัดการของพระองค์การกำหนดต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เกิดขึ้นเป็นการบริหารที่มาจากชั้นฟ้าสู่แผ่นดินนะครับและสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะกลับคืนสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันหนึ่งที่ระยะเวลาของมันนั้นมีเท่ากับ หนึ่งพัน ปีตามที่พวกเจ้าได้คำนวณนับกันนี่ก็คืออายะห์ที่ห้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกนะครับหลังจากที่อัลลอฮฺได้บอกกล่าวถึงเรื่องราวเหล่านี้แล้วเนี่ย อายะห์ที่หกอัลลอฮฺก็ได้บอกต่อเนื่อง ว่าซาลิกะอาลิมุลฆอยบิวัชชะฮาดะฮ์อัลอาซีซุรเราะฮีม นั่นคือก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคืออาลิมุลฆอยบ ผู้ที่รู้อาลิมแปลว่าผู้รู้อัลฆอยบิอัลฆอยบแปลว่าสิ่งเร้นลับ นะฮะ วัชชะฮาดะว่าแปลว่าและดูตามนะครับตามอินเสิร์ตเอ่ออายะห์ที่ หกนะครับซาลิกะอาลิมุลฆอยบิวัชชะฮาดะอัลลอฮ์คือผู้ที่รู้ อัลฆอยบิสิ่งเร้นลับอาลิมุแปลว่าพระผู้ทรงรอบรู้ วัชชะฮาดะว่าแปลว่าและ อัชชะฮาดะแปลว่าเปิดเผยอัลอาซีซเป็นลักษณะของอัลลอฮ์อีกประการหนึ่งนะครับอัลอาซีซแปลว่าเป็นผู้ทรงอำนาจ อัลรอฮีมผู้ทรงเมตตาเสมอนี่คือคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินชาอัลลอฮ์ในวันนี้เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับ นามชื่อและคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ถูกระบุไว้ในอายะห์ที่หกนี้นะครับหลังจากที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่า พระองค์คือผู้ที่บริหารกิจการทั้งหลาย จากชั้นฟ้าและแผ่นดินด้วยความรอบรู้ของอัลลอฮ์ แล้วก็เราก็บอกว่าที่เราได้นำเสนอสัปดาห์สองสัปดาห์ที่แล้วนะฮะว่า แล้วการงานทั้งหลายจะขึ้นไปยังอัลลอฮ์เนี่ย ในวันหนึ่งที่วันนั้นเนี่ยมีปริมาณเท่ากับ หนึ่งพัน ปีซึ่งในอายะห์นี้เนี่ยได้บ่งบอกแล้วถึงความเร็วของแสงที่ได้เคยนำเสนอกับพี่น้องไปแล้วนะฮะ ในสองสัปดาห์ที่แล้ว แสดงว่า ความรู้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีอยู่อย่างไม่จำกัดมนุษย์เพิ่งมาค้นพบความเร็วของแสงเนี่ยได้ไม่นานนี้นะฮะดังนั้นจึงสอดรับกันมากสำหรับอายะห์ที่หกนี้กับอายะห์ข้างต้นว่าอัลลอฮ์นี่คือผู้เร้นรอบรู้สิ่งเร้นลับ ลึกลับก็คือมนุษย์สมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่รู้จากความเร็วของแสงใช่ไหมฮะแต่นักวิทยาศาสตร์ปัจจุบันเนี่ยเพิ่งมาค้นพบแสดงว่าความรอบรู้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยรอบรู้สิ่งที่ลึกลับจริงๆแล้วก็สิ่งที่เปิดเผยด้วย เราบอกแล้วว่าการศึกษาเกี่ยวกับหลักศรัทธาต่างๆเนี่ยมันช่วยให้ผู้ศรัทธาได้ปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้อง ครั้งที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วพูดถึงการกำหนดกอฎอและกอดัรของอัลลอฮ์เนี่ยมันช่วยให้เรารู้ว่าตัวเองนั้นจะต้องปฏิบัติอย่างไรวิธีการอย่างไรที่จะให้เป็นผู้ที่มีอีหม่านที่เข้มแข็งมีเป็นคนที่มีบุคลิกเข้มแข็งสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นอันนี้ผลประโยชน์จากการที่เราศึกษากอฎอและกอดัรของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเช่นกันเมื่อเราศึกษาถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานามชื่อและคุณลักษณะของพระองค์เนี่ยมันช่วย ให้เราเนี่ยเป็นผู้ที่ได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันนะครับดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ได้บอกแก่พวกเรานะครับว่าวัตตักุลลอฮะวะยุอัลลิมุกุมุลลอฮ์พวกท่านเนี่ยจง ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วพระองค์เนี่ยจะทรงสอนพวกท่านดังนั้นเนี่ยเมื่อเรารู้ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้รอบรู้สิ่งลึกลับเนี่ยได้เคยนำเสนอกับพี่น้องแล้วว่าแสดงว่าเราจำเป็นจะต้องมีความนอบน้อมต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะตะกับบรไม่ได้เนื่องจากว่าความรู้ของเราเนี่ยวะมาอูตีตุมมินัลอิลมิอิลลากอลีลาพวกท่านไม่ได้รับความรู้นอกจากเป็นสิ่งที่เล็กน้อยเท่านั้นเองแสดงว่าเราไม่ได้รู้สิ่งลึกลับ สิ่งเปิดเผยว่าชะฮาดะเราก็รู้แค่เล็กน้อยเท่านั้นแสดงว่าเราจะตะกับบรไม่ได้จะเป็นความรู้ในแขนงใดก็ตามแต่จำเป็นจะต้องนอบน้อมดังนั้นความรู้ที่ถูกต้องเนี่ยต้องได้มาแล้วเนี่ยต้องกลับมาสู่ความนอบน้อมเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนที่มีความรู้อะไรมากมายนัก เพราะเราได้บอกนะฮะวะฟาวกะกุลลิซีอิลมินอาลีมและสำหรับทุกคน ที่มีความรู้เนี่ยจะมีคนที่มีความรู้เหนือกว่าวะฟาวกะกุลลิซีอิลมินเหนือคนที่มีความรู้อาลีมจะมีคนที่มีความรู้ในมากกว่าวะฟาวกะกุลลิซีอิลมินอาลีมนะครับนั่นแสดงว่าเหนือที่สุดเลยเนี่ยของผู้ที่มีความรู้ทั้งหมดก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นเมื่อเรารู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความรอบรู้ทั้งเรื่องลึกลับและเปิดเผยเนี่ยหนึ่งคือ ทำให้เราเองนอบน้อมต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสองคือทำให้เราเนี่ยขอความรู้ต่ออัลลอฮฺฟัตตะกุลลอฮะวะยุอัลลิมุกุมุลลอฮ์วัตตะกุลลอฮะวะยุอัลลิมุกุมุลลอฮ์จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสอนให้พวกท่านแสดงว่านี่คือช่องทางในการที่เราจะศึกษาหาความรู้ ด้วยการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ ออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์นี่คือกระบวนการการเรียนรู้ที่บางทีแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ได้คิดหรือว่าไม่ได้ถูกระบุในหลักสูตรต่างๆของการศึกษา ต้องผู้ศรัทธาจำเป็นต้องระบุเพราะเราได้บอกบอกไว้วิธีการที่จะได้รับความรู้เนี่ยคือการยำเกรงอัลลอฮ์แต่ว่าอัตตักวาเนี่ยนำมาซึ่งอัลอิลมุพออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้เราก็ต้องมีความเชื่อดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้กับเราเนี่ยเช่นเดียวกันนะครับประการที่สาม เมื่อเรารู้ว่าอัลลอฮ์ทรงรอบรู้สิ่งที่ลึกลับและสิ่งที่เปิดเผยแล้วเนี่ยแสดงว่าเราก็ต้องดูว่าช่องทางในการที่จะเรียนรู้เนี่ยจากความรู้ของอัลลอฮ์เนี่ยอย่างไรบ้างอัลกุรอานคือความรอบรู้ของอัลลอฮ์ดังนั้นเราศึกษาอัลกุรอานอัลลอฮ์ประทานลงมาด้วยความรู้ของพระองค์เนี่ย เอ่อเราศึกษาอัลกุรอานเนี่ยเพื่อให้เรามีความรู้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นดังนั้นสำหรับคนที่ศึกษาอัลกุรอานแน่นอนมีความรู้แน่นอน บางทีเราอาจจะดูว่าเอ่อเนื้อหากุรอานอาจจะเป็นอายะสองอายะแต่ความรู้มหาศาลครับพี่น้องคนอื่นบางทีเข้าไปค้นคว้าความรู้ต่างๆมากมาย ใช่ไหมฮะแต่ปรากฏว่ากุรอานระบุไว้หนึ่งอายะซุบฮานัลลอฮ์นะฮะเออบางคนไปความรู้เรียนรู้ตลอดชีวิตแต่ว่าปรากฏว่ามันไม่ได้ออกนอกกรอบเลยจากเนื้อหาที่อัลกุรอานได้ระบุเอาไว้บางทีก็เป็นความรู้ที่เป็นความจริงฮะดังนั้นพื้นฐานความรู้ของบรรดาผู้ศรัทธาที่ต้องการรู้ความลับอะไรต่างๆของโลกใบนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องศึกษาอัลกุรอาน และบอกกับพี่น้องไปแล้วว่าไม่ใช่ศึกษาเฉพาะบรรดาคนที่ เอ่อเรียนศาสนาอย่างเดียวไม่ใช่ หรือว่าบางแขนงวิชาอย่างเดียวเนี่ยไม่ใช่กุรอานคือเนื้อหาชีวิตของมนุษย์ทั้งหมดตราบใดที่เราเองมีชีวิตก็จำเป็นต้องศึกษาอัลกุรอาน ถ้าคนตายแล้วอันนี้ไม่เป็นไรนะอาจจะไม่ต้องศึกษาก็ได้เพราะว่าหมดโอกาสในการศึกษาแล้วแต่ตราบใดที่เรายังมีชีวิตจะเรียนอะไรก็ตามแต่เรียนศาสนายิ่งต้องศึกษาเรียนชะรีอะห์ศึกษากุรอานมีบอกเรียนวิทยาศาสตร์ต้องมีพื้นฐานจากอัลกุรอานในการศึกษา เรียนเศรษฐศาสตร์ต้องมีพื้นฐาน การเมืองการปกครองต้องมีพื้นฐานอันศาสนาในการวางรากฐานจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่จำเป็นจะต้องมีอัลกุรอานเป็นความรู้พื้นฐานเพราะนี่คือกุรอานคือ ความรู้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานมาให้แก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับดังนั้นเราก็ต้องอาศัยอัลกุรอานเนี่ยเป็นความรู้พื้นฐานในการที่จะแตกยอดไปสู่แขนงความรู้ต่างๆจริงอยู่ว่าอัลกุรอานไม่ได้ลงรายละเอียดสำหรับความรู้บางประการแต่ทุกเรื่อง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะฮะว่าสิ่งใดก็ตามแต่ที่มันจะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้เหตุการณ์ต่างๆ case study ต่างๆเนี่ยกุรอานได้ระบุเอาไว้แล้วดังนั้นนี่คืออีกประโยชน์หนึ่งที่เรารู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้เรื่องลึกลับรู้เรื่องเปิดเผยเนี่ยอีกประการหนึ่งประการที่สี่ที่จะเกิดประโยชน์สำหรับเราในฐานะที่เรารู้จักอาลิมุลฆอยบิวัชชะฮาดะห์ทำให้เราเนี่ย ได้เป็นผู้ที่เขาเรียกอะไรนะฮะไม่กลัวสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตถ้าหากว่าเราอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความมั่นใจเราก็จะมีความอบอุ่นเมื่อได้อยู่กับผู้ที่มีความรู้ขนาดนี้ขอความช่วยเหลือต่ออัลลอฮฺอัลลอฮฺช่วยเหลืออย่างที่หะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกใช่ไหมฮะว่า วะอิซาอะฮบับตุฮุเมื่อข้าอัลลอฮฺหะดีษกุดซีเมื่อข้ารักเขาแล้วเนี่ยข้าจะเป็นอะไร ใช่ไหมฮะเป็นหูที่เขาใช้ฟังเป็นตาที่เขาใช้มองเป็นมือที่เขาใช้จับเป็นเท้าที่เขาใช้เดินและถ้าหากเขาขอสิ่งใดเนี่ยข้าจะให้เขาขอความคุ้มครองสิ่งใดเนี่ยข้าจะให้ความคุ้มครองแก่เขา นี่คือใครครับนี่คือบ่าวที่เป็นที่รักนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแสดงว่าบางทีเราอาจจะกลัวอะไรในอนาคตที่จะเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเรารู้จักสนิทสนมกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็จะไม่กลัวเพราะเราอยู่กับผู้ที่มีความรอบรู้อาลีมุลกอยบสิ่งลี้ลับที่จะเกิดขึ้นในอดีตปัจจุบันอนาคต นั่นก็คือเช่นเดียวกันสิ่งลี้ลับนี่คือไม่ใช่สิ่งอนาคตอย่างเดียวนะครับ บางทีสิ่งสิ่งลี้ลับอะไรบางอย่าง ปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีอีกมากมายที่มนุษย์ไม่สามารถหาคำตอบได้อย่างเช่นเรื่องของวิญญาณที่เราเคยนำเสนอวิญญาณเนี่ย ยัสอาลูนะกะอานิรูฮ์ถามเจ้าถึงเกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณเราบอกกูริรูฮุมินอัมริร็อบบี เรื่องวิญญาณเนี่ยจงกล่าวไปว่าเป็นการงานของอัลลอฮ์ ไม่มีใครรู้เพราะอัลลอฮ์ประทานความรู้ให้อย่างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับดังนั้นการที่เราบอกว่าเป็นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้สิ่งลี้ลับเนี่ยไม่ได้หมายถึงสิ่งในอนาคตอย่างเดียวสิ่งปัจจุบันเนี่ยเช่นเดียวกันมีอีกหลายเรื่องราวที่เราไม่มีความรู้และเช่นเดียวกันเรื่องราวในอดีตเนี่ยเราก็ไม่มีความรู้ในจำนวนมหาศาลเหตุการณ์ต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีตดังนั้นการที่เราได้ศึกษาอัลกุรอานอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลือก สิ่งที่เกิดประโยชน์ที่สุดสำหรับมนุษย์ในเรื่องราวอดีตมีกล่าวไว้ปัจจุบันมีกล่าวไว้อนาคตมีกล่าวไว้เป็นการเลือกคำพูดเอ่อ เขาเรียกว่าเป็นการคัดสรร หรือว่าเป็นการนำเอาคำพูดที่มีความประเสริฐที่สุดสัตย์จริงที่สุดแล้วยังประโยชน์กับมนุษย์มากที่สุดเนี่ยให้มนุษย์ได้ศึกษาเรียนรู้แสดงว่าที่ศึกษากุรอาน เขาเรียกเป็นการศึกษากระบวนความรู้ที่บางที่บางบางอย่างเนี่ยเราไม่สามารถจะศึกษาจากที่อื่นได้ หรืออาจจะบอกว่าทุกอย่างเลยก็ได้นะครับ ไม่สามารถจะศึกษาจากแหล่งอื่นได้นอกจากจะต้องศึกษาจาก อาลีมิลกอยบผู้ที่มีความรู้ในสิ่งลี้ลับวัชชะฮาดะห์และผู้ที่มีความรู้ต่อสิ่งที่เปิดเผยเนี่ยเช่นเดียวกันและก็เช่นเดียวกันอีกส่วนหนึ่งที่เราได้รับจากนามนี้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนั่นคือบางอย่างที่เป็นความรู้เราอาจจะไม่จำเป็นต้องค้นคว้าก็ได้ อย่างที่เคยนำเสนอไปแล้วสัปดาห์ก่อนก่อนนู้นเลยนะอย่างเช่นเรื่องของวิญญาณเนี่ยไม่จำเป็นต้องค้นคว้าเรื่องของวันกิยามะฮ์จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยไม่จำเป็นต้องค้นคว้าเพราะเราจะค้นคว้าอย่างไรเนี่ยก็ไม่เจอ เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นความลับนะที่พระองค์อัลลอฮฺไม่ได้เปิดเผยเอาไว้ ไม่ให้ใครเนี่ยรับรู้เนื่องจากว่าบางอย่างมนุษย์ก็ไม่ต้องรับรู้ตัวอย่างเช่นนะฮะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แต่ละคนเนี่ยมีมีสติปัญญา โดยที่สติปัญญาเนี่ยมันไม่กระเด็นออกไปให้คนอื่นเนี่ยได้ยิน ตรงนี้ถือเป็นความโปรดปรานของอัลลอฮฺถ้าหากมนุษย์คนใดที่เขามีความสามารถที่จะได้ยินความ การรู้สึกของคนอื่นความคิดของคนอื่นได้ทุกคนเนี่ยคนนั้นแน่นอนนะครับเขาไม่สามารถจะอยู่ได้เขาจะเป็นบ้าใช่ไหมฮะเพราะมนุษย์ถูกสร้างมาในสภาพที่อ่อนแอ ใช่ไหมฮะ มนุษย์ถูกสร้างมาในสภาพที่อ่อนแอดังนั้นเมื่อมนุษย์ไปได้ยินอ่ะคนนี้คิดไม่ดีกับเขาคนนี้กำลังนินทาเขาคนนั้นกำลังทำนั้นมนุษย์รู้ในสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถจะรู้ได้ดังนั้นเนี่ยบางเรื่องนี่อิสลามมันก็ได้สอนนะบางเรื่องก็ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ไม่ควรรู้ก็ได้ บางเรื่องอาจจะทำให้เรากังวลไม่ต้องรู้ก็ได้บางเรื่องอาจจะทำให้เราเศร้าไม่ต้องรู้ก็ได้บางเรื่องอาจจะทำให้เรา บาดหมางซึ่งกันและกันไม่ต้องรู้ก็ได้ดังนั้นเรื่องราวเหล่านี้บางอย่างเนี่ยอิสลามสอนนะฮะบางเรื่องก็ไม่ต้องรู้หรือไม่สามารถจะรู้ได้อย่างเช่นที่เราบอกว่าเรื่องของวิญญาณไม่รู้รู้ไม่ได้ใช่ไหมฮะเรื่องของวันกิยามะฮ์เนี่ยเรารู้ไม่ได้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เพราะว่าความรู้วันไหนจะเกิดขึ้นเนี่ยความรู้แบบนี้ไม่มีประโยชน์จะตายเมื่อไหร่ไปดูหมอดูได้ไหมครับไม่ได้ เพราะการรู้ สมมุติว่ารู้จริงนะฮะรู้จริงเนี่ยไม่มีประโยชน์ การตายจะเกิดขึ้นวันไหนเนี่ยไม่มีประโยชน์ยังไงครับเพราะมันจะเป็นการเอ่อการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมาบททดสอบของบ่าวเนี่ยเพื่อบ่าวจะได้เตรียมตัวตลอด ว่าเขาจะเสียชีวิตเมื่อไหร่เนี่ยไม่รู้จะได้เตรียมตัวทำความดีตลอดแต่ถ้าหากว่าเขาเนี่ยรู้ว่าเขาจะเสียชีวิตเมื่อไหร่เขาก็จะทำความดีตอนใกล้จะเสียชีวิตแสดงว่าเขาก็ไม่ได้ถือว่าเป็นผู้ที่ถูกทดสอบเพราะถูกทดสอบคือต้องดูว่าสภาพเขาเนี่ยทำความดีตลอดหรือเปล่าแล้วเราจะเก็บวิญญาณเขาไปในช่วงไหนก็ได้ใช่ไหมฮะแสดงว่าความตายเนี่ย เป็นความรู้ เวลาตายนะฮะเป็นความรู้ที่ไม่มีประโยชน์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้เปิดเผยให้ใครได้รับรู้ วะมาตัดรีนัฟซุมบิอัยอัรฎินตะมุตชีวิตหนึ่งชีวิตใดไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะเสียชีวิตเมื่อไหร่เช่นเดียวกันอินนัลลอฮะอินนะฮูอิลมุสซาอะห์ ความรู้นะที่อัลลอฮ์วันกิยามะฮ์จะเกิดขึ้นวันไหนเนี่ยก็ไม่มีใครร่วงรู้ในเช่นเดียวกันยกเว้นสัญญาณ สัญญาณวันกิยามะฮ์ความรู้เหล่านี้เป็นประโยชน์แต่วันไหนที่จะเกิดขึ้นเนี่ยไม่มีประโยชน์ถ้าเรารู้แล้วเนี่ยจะเกิดประโยชน์ยังไงไม่มีประโยชน์อัลลอฮ์จึงไม่บอกถ้าเป็นความรู้ที่เป็นประโยชน์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยต้องบอกแน่นอนความรู้อะไรที่เป็นประโยชน์สัญญาณวันกิยามะฮ์อัลลอฮ์ก็ได้บอกใช่ไหมฮะ แสดงว่าในอัลกุรอานมีในสุนนะเนี่ยมีจำนวนมากสัญญาณเล็กและก็สัญญาณใหญ่ สัญญาณเล็กเนี่ยอุลามะบางท่านบอกว่ามีประโยชน์มากกว่าสัญญาณใหญ่เพราะอะไรฮะเพราะเป็นสัญญาณที่ยังพอมีเวลาที่เราสามารถจะกลับตัวไปหาอัลลอฮ์ได้แต่ถ้าสัญญาณใหญ่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยอ๋อมันจะมาติดกันแล้วฮะดวงอาทิตย์เปลี่ยนทิศขึ้นเนี่ยเตาบัตตัวไม่ได้แล้วแล้วก็จะเกิดสัญญาณใหญ่ติดต่อกันมาแสดงว่าสัญญาณใหญ่เนี่ยก็มีประโยชน์เหมือนมีประโยชน์แน่นอนนะฮะเราไม่สามารถจะบอกว่าไม่มีประโยชน์ได้เพราะเป็นคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะแต่ สัญญาณเล็กเนี่ยมันมันกระตุ้นให้เราเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเรื่อยๆให้เราตระหนักว่าเออตอนนี้เนี่ยนะโลกใบนี้เนี่ยใกล้จะถึงวันกิยามะฮ์แล้วนะความรู้เหล่านี้เนี่ยเป็นประโยชน์จะเป็นสัญญาณเล็กหรือสัญญาณใหญ่ก็ตามแต่ล้วนแล้วแต่เป็นความรู้ที่ยังประโยชน์กับตัวเราเองเนี่ยทั้งสิ้นเลยนะครับนี่ก็คือการที่เรารู้จักว่าซาลิกะอาลิมุลฆอยบวัชชะฮาดะห์ นี่คือผู้ที่รู้เออนั่นคือ เอ่อพระผู้ทรงรอบรู้สิ่งเร้นลับแล้วก็สิ่งที่เปิดเผยนี่คือนามแรกนะครับและเช่นกันอัลอาซีซ นอกจากนามพระองค์เป็นผู้ที่รอบรู้สิ่งเร้นลับและเปิดเผยแล้วอัลลอฮ์ยังเป็นผู้ที่อาซีซอัลอาซีซคือผู้ที่มีอำนาจ เป็นผู้ที่ดูแลกิจการต่างๆของปวงบ่าวนี่ก็สำคัญเช่นเดียวกันแล้วก็สอดคล้องกับอายะข้างต้นก็คือยูดับบิรุลอัมรมินัสซามาอิอิลัลอัรฎิอัลลอฮ์เป็นผู้บริหารจัดการจากข้างบนใช่ไหมฮะจากชั้นฟ้าสู่แผ่นดินแล้วก็จะกลับขึ้นไปหาอัลลอฮ์ อัลลอฮ์คือผู้อัลอาซีซเนี่ยแปลว่าผู้มีอำนาจได้แปลว่าผู้ครอบครองบริหารจัดการเนี่ยได้เช่นเดียวกันอัลอาซีซ อย่างที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเรื่องราวที่เกิดขึ้นของนบียูซุฟอะลัยฮิสสลาม เรื่องราวโดยสรุปของนบียูซุฟเป็นยังไงครับนบียูซุฟเนี่ยถูกบรรดาพี่ๆเนี่ยได้อิจฉาริษยาใช่ไหมฮะแล้วก็จับตัวท่านเนี่ยไปปล่อยไว้ในบ่อน้ำแล้วก็ขึ้นมาจากบ่อน้ำถูกจับขายไปเป็นทาส จะถูกพี่ๆอิจฉาแล้วก็โยนโยนบ่อน้ำแล้วก็ขายไปเป็นทาสไปอยู่ในวังแล้วก็ถูก สุไลคอหรือว่า ภรรยาของอาซิสเนี่ยล่อลวงเสร็จแล้วต้องไปอยู่ในคุกออกจากคุกมาก็ได้มาอยู่กับในวังกษัตริย์อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมฮะเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกยังไงกับนบียูซุฟครับวัลลอฮุกอลิบุนอะลาอัมริฮิวะลากินอักซะรันนาซิลายะอ์ละมูนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ครอบครองหรือว่าเป็นผู้ที่ดูแลวัลลอฮุกอลิบุนอะลาอัมริฮิเป็นผู้ที่ดูแลกิจการของนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามแต่มนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้เนี่ยเช่นเดียวกันอันนี้เป็นความรู้ที่สำคัญเราบอกว่าอัลอาซีซอัลลอฮ์คือผู้มีอำนาจผู้ดูแลผู้ปกครองเนี่ยมันมีประโยชน์ไหมมีประโยชน์แน่นอนครับสำหรับเรา ที่มีความเชื่ออัลลอฮ์บริหารกิจการอัลลอฮ์อาซีซ ผู้ผู้มีอำนาจกอลิบุนอะลาอัมริฮิอะลาอัมริลอิบาดเช่นกัน เป็นผู้ที่ดูแลบริหารกิจการของบ่าวทั้งหมดเลย แสดงว่าเอออะไรบางอย่างที่มาประสบกับเราเนี่ยให้เรามีความเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางทีบางอย่างเนี่ยเราอาจจะดูว่าผิวเผินภายนอกเนี่ยอาจจะไม่ชอบแต่ลึกๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นความดีงามที่เราอาจจะมีโอกาสได้รับจากสิ่งเหล่านั้นเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอัลอาซิซเช่นเดียวกันอาซิซแปลว่าอำนาจหรือแปลว่าเกียรติยศก็ได้ สำหรับคนที่ต้องการจะได้รับอำนาจเกียรติยศอย่างแท้จริงก็จำเป็นจะต้องไปพึ่งพาอัลอาซิซที่แท้จริงก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้มีอำนาจอย่างแท้จริงเราต้องการมนุษย์ทุกคนนะ อยากที่จะมีอำนาจอยากที่จะให้คนนับถืออยากที่จะให้มีเกียรติในสังคมอันนี้แน่นอนเป็นธรรมชาติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมาให้เกียรติแก่มนุษย์และมนุษย์ต้องการให้คนอื่นเนี่ยได้ได้เคารพแล้วก็ให้เกียรติกับเขาด้วย อัลลอฮ์ได้บอกวิธีการที่จะได้รับเกียรติวะลิลลาฮิลอิซซะตุอัลลอฮ์นั้นมีเกียรติเพราะอัลลอฮ์คืออัลอาซีซวะลิลลาฮิลอิซซะตุ วะลิรอซูลิฮิ และสำหรับเกียรตินี้เนี่ยสำหรับรอซูลของอัลลอฮ์เนี่ยเช่นเดียวกัน วะลิลมุมินีนและสำหรับบรรดาผู้ศรัทธา แสดงว่านี่คือเกียรติเนี่ยอยู่ที่อัลลอฮ์อัลลอฮ์เป็นผู้มีเกียรติใช่ไหมฮะอัลอาซีซ รอซูลของพระองค์เนี่ยเป็นผู้มีเกียรติ ทำไมรอซูลเป็นผู้มีเกียรติเพราะเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ วะลิรอซูลิฮิเนี่ยรอซูลของอัลลอฮ์วะลิลมุมินีน และเกียรติตรงนี้เนี่ยสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาทำไมผู้ศรัทธาถึงมีเกียรติเพราะผู้ศรัทธาเนี่ยเขาศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ก็เลยมีเกียรติถ้าไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ก็ไม่ได้มีเกียรติใช่ไหมฮะวะลิลลาฮิลอิซซะตุวะลิรอซูลิฮิวะลิลมุมินีนวะลากินนัลมุนาฟิกีนลายะอะละมูนแต่บรรดาผู้เอ่ออะไรนะ สับปรับหรือว่าหน้าไหว้หลังหลอกมุนาฟิกเนี่ย ลายะอะละมูนเขาไม่รู้ว่าอัลลอฮ์มีเกียรติรอซูลมีเกียรติและบรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยมีเกียรติดังนั้นเนี่ยผู้ศรัทธาเองก็ต้องระวังนะฮะว่าเราดูว่าใครมีเกียรติคนที่เป็นผู้ศรัทธาไหมเพราะผู้ศรัทธาเนี่ยมีเกียรติ คนที่ยิ่งใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยิ่งมีเกียรตินี่ก็คือเอ่อนามชื่อที่เราได้รับประโยชน์ก็คืออัลอาซีซอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้มีเกียรติ เราจะหาเกียรติจากไหนได้นอกจากหาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเท่านั้นและมนุษย์เนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็ชื่นชอบอยากที่จะให้ตนเองเนี่ยมีเกียรติวิธีการที่จะได้รับเกียรติอย่างแท้จริงก็คือต้องกลับไปหาอัลอาซีซก็คือผู้ที่มีเกียรติอย่างแท้จริงนั่นคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองแล้วก็ นามชื่อสุดท้ายนะครับในอายะที่หกตรงนี้อัลลอฮ์ก็ได้บอกต่อไปนะครับว่าอัลรอฮีมอัลอาซีซุรรอฮีมและอัลลอฮ์เป็นผู้ที่เมตตาอีกด้วยนะครับ นั่นก็คือนามอีกนามหนึ่งที่สำหรับบรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยจำเป็นจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจำเป็นต้องการที่จะได้รับความเมตตาจะไปหาจากใครก็จะไปหาจากอัลรอฮีม อัลลอฮ์ในเมตตาสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยโดยเฉพาะจริงๆเราเมตตาทั้งหมดอัลรอฮ์มานที่เราทราบความหมายดีบิสมิลลาฮิด้วยพระนามของอัลลอฮ์อัลรอฮ์มานเป็นผู้ที่เมตตาแก่มนุษย์ทั้งหมดสรรพสัตว์ทั้งหมดเมตตาทั้งหมดทุกอย่างไม่เว้น แม้แต่ผู้ปฏิเสธศรัทธาอัลลอฮ์ก็เมตตาผู้ฝ่าฝืนอัลลอฮ์ก็เมตตาถ้าอัลลอฮ์ไม่เมตตาได้ยังไงฮะเขาจะอยู่ได้ยังไงชีวิตบนโลกนี้ถ้าอัลลอฮ์จัดการผู้ปฏิเสธศรัทธาทั้งหมดเนี่ยเขาก็อยู่ไม่ได้ บนโลกใบนี้แต่อัลลอฮ์อัลรอฮ์มานเมตตาเขาอยู่แต่อัลลอฮ์จะอัลรอฮีมคือเมตตากรุณาเฉพาะผู้ที่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้ศรัทธาและปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์เท่านั้นดังนั้นอัลรอฮีมเนี่ยเฉพาะสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาเท่านั้น คนที่รู้จักว่าอัลลอฮ์นี่คือผู้เมตตา คนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์คนที่ปฏิบัติการงานที่ดีเนี่ยจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยเมื่อเราทราบลักษณะนี้ต้องการเกียรติจากใคร ต้องไปหาผู้ที่มีเกียรติต้องการความเมตตาจากใครก็ไปหาผู้ที่เมตตาคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเช่นกันเราจะเมตตาแก่ใครเนี่ยก็จะเมตตาเอ่อเนื่องจากต้องการที่จะให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเมตตาแก่เราเนี่ยเช่นเดียวกันนะครับ อายะถัดมาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยหลังจากบอกลักษณะของพระองค์นะฮะพระองค์ก็ได้บอกต่อ ซาลิกะอาลิมุลฆอยบิวัชชะฮาดะเป็นลักษณะที่มนุษย์จำเป็นต้องรู้ว่าอัลลอฮ์รอบรู้สิ่งที่เร้นลับ สิ่งที่เปิดเผยอัลลอฮ์มีเกียรติอัลอาซีซอัลรอฮีมเป็นผู้ที่เมตตา อัลลอฮ์ก็ได้บอกต่อไป อัลลซีอัฮซะนะกุลละชัยอินคอละกะ วะบะดะอะคอลกัลอินซานิมินตีน และอัลลอฮ์ยังเป็นผู้ที่อัฮซะนะกุลละชัยอินคอละกะเป็นผู้ที่ เป็นผู้ทรงทำให้สวยงามอัฮซะนะแปลว่าทำให้สวยงามหรือทำดี กุลละทุก ชัยอินสิ่งกุลละชัยอิน คอละกะฮู ที่พระองค์ทรงสร้างมันคอละกะฮูแปลว่าคอละกะแปลว่าสร้างฮูก็คือมันกลับไปหากุลละชัยอินทุกสิ่ง วะบะดะอะ และพระองค์เริ่มวะบะดะคอลกัลอินซานิมินตีน และพระองค์เริ่มคอลกะการสร้าง คอละกะแปลกริยานะฮะแต่คำว่าคอลกะแปลว่าการสร้างคอละกะแปลว่าได้สร้างคอละกะฮูคือสร้างทุกสิ่งอัลลอฮ์คือสร้างทุกสิ่งอย่างประณีตวะบาดะและพระองค์เริ่มคอลกะเริ่มการสร้างอัลอินซานี เริ่มการสร้างมนุษย์ มินมาจาก ตีนจากดินนะครับอินชาอัลลอฮ์เราก็จะมาดูอายะห์หรือว่ารายละเอียดอันนี้เราจะมาดูความหมายโดยรวมก่อนว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้เป็นผู้ที่ประณีตในการสร้างทุกอย่าง <coughs> หลังจากที่อัลลอฮ์ได้บอกนะครับว่า อัลรอฮีมอัลอาซีซุรรอฮีมอัลลอฮ์เป็นผู้ที่มีเกียรติแล้วก็เป็นผู้ที่เมตตาแล้วมาดูอัลลอฮ์เมตตายังไงแก่ปวงแก่ปวงบ่าวอัลลซีอัฮซะนะกุลละชัยอินคอละกะเป็นผู้ที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างอย่างดี อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอัลลอฮ์ได้บอกว่าวะอัฮซินกะมาอัฮซะนัลลอฮุอิลัยก พวกท่านเนี่ยจงทำดีเหมือนกับที่อัลลอฮ์ทำดีแก่ท่านแสดงว่าการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้าง สิ่งถูกสร้างหรือมนุษย์มาอย่างดีงามเนี่ยอัลลอฮ์ต้องการที่จะให้มนุษย์เนี่ยทำดีกับอัลลอฮ์แล้วก็ทำดีกับเพื่อนมนุษย์เนี่ยเช่นเดียวกัน วะอัฮซินจงทำดีกามาเหมือนกับที่อัฮซะนัลลอฮุอิลัยกอัลลอฮ์ทำดีแก่ท่านหมายถึงว่าอุลามะเขาบอกว่าจงทำดีกับอัลลอฮ์และทำดีกับเพื่อนมนุษย์เหมือนกับที่อัลลอฮ์ได้ทำดีกับท่าน ใช่ไหมฮะอัลลอฮ์ทำดีกับมนุษย์มนุษย์เองก็ต้องทำดีกับมนุษย์อัลลอฮ์ทำดีกับเราเราเองก็ต้องทำดีกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอัฮซินกะมาอัฮซะนัลลอฮุอิลัยก แสดงว่าการทำความดีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเรามาอย่างดีงามอย่างสวยงามเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะให้ตัวเราเองเนี่ยทำดีเนี่ยเช่นเดียวกันนะฮะก็จะกลับไปที่อายะที่หกเนี่ยที่ได้บอกค้างเอาไว้เนี่ยว่าเราต้องการเกียรติต้องกลับไปหาอัลลอฮ์อันอิซซะมินัลอาซีซอัลเราะห์มะมินัลรอฮีมความเมตตาเนี่ยก็ต้องมาจากอัลรอฮีมเช่นกันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกนะครับ อิรฮามูมันฟินอัรฎิยารฮามุยารฮามุกุมมันฟิสซะมาจงเมตตาเอ็นดูคนที่อยู่บนแผ่นดินนี้ และผู้ที่อยู่ในชั้นฟ้าคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะเมตตาพวกท่านแสดงว่านี่คือเขาเรียกว่าการปฏิบัติเราปฏิบัติอย่างไรอัลลอฮฺก็จะให้เราเนี่ยอย่างนั้นเราเมตตาเราต้องทำเมตตาใช่ไหมฮะเมตตากับผู้คนอัลลอฮฺก็จะเมตตาแก่เราเราทำความดีอย่างประณีตเนื่องจากการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำดีแล้วก็ประณีตในการสร้างเราในการให้ริสกีแก่เรานั่นเองนะครับอินชาอัลลอฮ์ในสัปดาห์หน้าคงมาพูดคุยกันต่อในอายะที่เจ็ดนะครับเนื้อหายังเข้มข้นบอกถึงลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ผู้ศรัทธาทุกคนจะต้องใคร่ครวญแล้วก็นำมาเป็นบทเรียนในชีวิตของเขานะครับสำหรับวันนี้คงฝากลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอาซีมลีวะละกุมวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์